สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำอาหารสามเมนูเสนออาจารย์ในรายวิชาโปรแกรมภาพเคลื่อนไหว ไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเตรียมอะไรบ้าง เตรียมตามที่บอกเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมซอสพริกนะคะ
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร
พอดีว่าพวกเราลืมใส่แต่อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง
เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยให้มันผ่านพ้นไป
นี่ก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ แต่ก็ใส่มั่วๆไปค่ะ อร่อยเหมือนกัน
และช่วงเวลาไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไป
อันนี้คือน้ำที่เราเอาไปต้มหมูนะคะ ใส่ไปเลยค่ะเพื่อความนัวค่ะอร่อยดีค่ะ ใส่เยอะๆค่ะเพื่อความเปรี้ยวแซ่บนะคะ
อยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมัน
น้ำตาลค่ะ ใส่มะนาวอีกค่ะ
คำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรักเธอ ฉันเพ้อออกไป
ใส่ลงไปค่ะ หมูยอกับปูอัดค่ะ
ปล่อยมองเธอที่ไรไม่เบื่อคุยกันเหมือนเราเป็นเพื่อนกอดสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้เอาจริงๆฉันคงไม่กล้าปล่อยให้มันผ่านพ้นไป
ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่พูดแล้วนะคะ ดูต่อไปเลยค่ะ
และช่วงเวลาไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว
คนไปเลยค่ะ แต่ว่าอืดอะ
เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก
วุ่นวายกันมากเลยค่ะ
และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันกับคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรักเธอ
<laughs>
ฉันเพ้อออกไป
เอาปลาใส่ลงไปค่ะ ปลา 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 ปลาค่ะ เอ้า สุกเร็วจัง หอมมาดี ฮิฮิค่ะ มาตำพริกกันค่ะ ตำน้ำจิ้ม พูดผิดค่ะ สูตรมั่วแต่อร่อยนะคะ
ว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก
เสร็จแล้วค่ะสวยงาม มาต้มไก่กันค่ะมั่วๆก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะไปดูเลย
และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันกับคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจ ฉันรักเธอ แต่ฉันก็เผลออีกครั้
ใส่ไก่ลงไปค่ะไก่ค่ะ ไก่ไม่ใช่เป็ดค่ะ
ง
ไก่
ฉันร
หัวัหน้าห้องเราหรือเปล่าไก่เนี่ย
กเธอ ฉันเผลอออกไป
ถึงจะใส่ช้าแต่ก็ใส่นะคะ หอมชื่นใจกันเลยทีเดียวเชียว
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร
อืมน่ากินจังเลยอ่ะ พอพอมันเค็มมันเค็มอย่าใส่เยอะ เสร็จแล้วค่ะที่พวกเราตั้งใจทำ
เย็นเมื่อคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป
น่ากินกันสุดๆไปเลย
No และช่วงเวลาไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไป อยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก
จบแล้วนะคะ นี่คือเบื้องหลังนิดๆหน่อยๆนะคะ
และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันกับคำบางคำ
คนที่ดูนะคะ